อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลยโอ้แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตาเหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันหรือไร โอ้ช่างงามเกินจริง ไม่มีที่ติงเนื้อยิ่งทุกสิ่งที่พบเจอมา วอนเทพเทวดาพาน้องนวลนางนั้นมาใกล้ผม เพราะคุณมีค่ากว่าสิ่งไหนไหนยอมเททั้งใจไม่ว่าอะไรเต็มใจให้คุณ อย่าเพิ่งมองว่าผมเจ้าชู้ในสายตาคุณผมมีแค่คุณแค่คุณคนเดียวไม่เลี้ยวมองใคร อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลยถ้าหากวันใดคุณมีหัวใจเก็บไว้ให้ผม มันคงสุขสมมีคุณและผมในงานวิวาห์จะไม่นอกใจให้ช้ำสูงในดังเช่นดาราได้โปรดจันทราบอกว่ารัญญาว่าผมรักเธอ